สวัสดีมากๆครับผมเปรม Pree PES นะครับ วันนี้จะมาสอนทุกสกิลใน PES 2021 ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกสกิลที่หมายถึงนี้หมายถึงในเกม PES 2021 ในเวอร์ชันมือถือนะครับ เพราะว่าบางสกิลไม่สามารถทำตามในคอนโซลได้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ขอแค่1ไลค์แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตาม ขอให้กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูสกิลครบทุกสกิลเลยนะครับ กว่าที่จะมาเป็นคลิปนี้ได้ยากมากๆครับ เพราะงั้นช่วยกันหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนในรูปแบบของ Advanced Mode นะฮะหรือแบบไม่มีปุ่มนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นแบบมีปุ่มหรือว่าคลาสสิกเนี่ยถ้าหากผมพูดว่าแตะไปที่ทางขวาของจอ ก็เท่ากับว่ากดไปที่ปุ่มวิ่งนะครับและเลื่อนปุ่มควบคุมก็เท่ากับว่าเลื่อนปุ่มควบคุมทางซ้ายนะครับและใครที่ดูคลิปนี้อยู่ในคอมนะครับก็สามารถเล่นสกิลไปตามๆกันได้นะฮะ มาที่สกิลแรกครับ backward roll เป็นสกิลที่ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ควบคุมปุ่มทิศทางกลับหลังนะครับตรงข้ามกับประตูที่เรายืนอยู่นะฮะเราก็จะสามารถควบคุมให้นักเตะของเราดึงบอลกลับหลังนะครับซึ่งถ้าหากนักเตะยืนหันหลังให้ประตูอยู่ ก็จะหันหน้าหาประตูทันทีนะครับซึ่งแปลว่าเราอาจจะยิงได้ในจังหวะนั้นเลยนะฮะ สกิลต่อมา Double Touch Double Touch เป็นสกิลการแตะ2ครั้งนะฮะ แตะไปที่ปุ่มวิ่งทางขวาแล้วก็เลื่อนปุ่มควบคุมไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าของตัวนักเตะนะฮะ มันจะเป็น Double Touch นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับนักเตะคนนั้นนะว่านักเตะจะแสดงท่าทียังไงแสดงลักษณะการ Double Touch ยังไงนะนักเตะแต่ละคนมี Double Touch ที่แตกต่างกันนะครับอย่าง neymar นะฮะ neymar ก็มี Double Touch ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะฮะ เป็นการเลี้ยงแบบคลึงบอลนะครับซึ่งมันจะ smooth กว่าคนอื่นนะฮะ Double Touch นะครับ Control Double Touch แตะไปที่ตำแหน่งทางขวาแล้วก็เลื่อนเฉียงๆลงมานะฮะ มันจะกลายเป็น Control Double Touch นะครับซึ่งเราจะสามารถควบคุมทิศทางแต่เป็น Double Touch ได้นะฮะแต่2ครั้งเพื่อหลบคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับการทำแบบนี้การแตะไปทางขวาแล้วก็เลื่อนเฉียงๆนะครับขึ้นอยู่กับตัวละครว่าจะแสดงลักษณะออกมายังไงนะฮะบางครั้งก็อาจจะไม่เป็น Double Touch อย่างที่เราต้องการนะครับ Heel Flick นะครับแตะไปที่ทางขวาแล้วก็เลื่อน ปุ่มควบคุมไปข้างหน้าครับ นักเตะอย่างมาเน่ เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็แฟรงกี้เดยองสามารถทำสกิลนี้ได้อย่าง คล่องแคล่วครับเพราะงั้นนะฮะใครที่มีนักเตะเหล่านี้ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับแฟรงกี้เดยอง เอ็มบัปเป้แล้วก็มาเน่นะครับที่ผมเคยลองใช้นะฮะ ลองไปทำตามกันดูนะครับแตะไปทางขวาแล้วก็เลื่อนตำแหน่งควบคุมไปข้างหน้าครับ ต่อมาครับ ronaldo เฟโนเมโน หลายๆคนน่าจะรู้จักท่านี้กันดีครับเป็นท่าประจำของ ronaldo นั่นเองนะฮะคือแตะไขว้นะครับไปที่ด้านขวาของจอนะครับแล้วก็กดไปทิศทางซ้ายหรือขวา ของตัวนักเตะนะครับนักเตะจะทำท่านี้โดยอัตโนมัติครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะนะครับว่าสามารถทำท่านี้ได้หรือเปล่านะฮะ ronaldo เอ็มบัปเป้สามารถทำท่านี้ได้ครับ นักกีดี้ spin Marseille turn หากนักเตะจะทำท่านี้ได้ต้องมี Marseille turn นะครับสกิล Marseille turn นะฮะเพราะงั้นนะครับใครที่ไม่มีไม่สามารถทำท่านี้ได้นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ neymar เป็นตัวนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้อย่างแน่นอนครับหากเพื่อนๆมีนักเตะคนไหนที่สามารถทำท่านี้ได้ก็ลองไปทำดูนะครับกดไปที่ทางขวาของหน้าจอครับแล้วก็กดไปในทิศทางซ้ายหรือขวาของนักเตะนะครับ คล้ายๆกับท่าของ ronaldo ครับแต่ขึ้นอยู่กับนักเตะว่าจะสามารถทำท่านี้ได้หรือเปล่านะฮะ ต่อมาครับ Cruyff Turn Cruyff Turn นะครับเป็นท่าที่โดดเด่นมากๆครับเหมือนการหลอกยิงนะครับในขณะเดียวกันก็ดึงบอลกลับไปข้างหลังนะฮะง่ายๆครับกดปุ่มยิงแล้วก็ดึงบอลกลับหลังนะครับควบคุมบอลไปข้างหลังนะครับเพื่อที่จะให้การหลอกยิงนั้นดึงบอลกลับหลังนั่นเองนะฮะ ก็จะกลายเป็น Cruyff Turn นะครับ Flip Flap Elastico to Diagonal Take ท่านี้นะครับถือว่าเป็นท่าที่กดได้ยากมากๆครับหากนักเตะมีสกิล Flip Flap ก็จะสามารถทำสกิลนี้ได้นะครับเป็นการทำ Flip Flap แต่ว่าแตะบอลไปถึง 3 ครั้งเลยนะฮะปุ่มที่ต้องกดก็คือ กดไปที่ด้านขวานะครับหรือถ้าใครเล่นแบบคลาสสิกที่มีปุ่มนะครับกดไปที่การวิ่งนะครับแตะไปที่ด้านขวาครับแล้วก็กดปุ่ม Control นะฮะ เลื่อนจากซ้ายนะครับขึ้นไปข้างหน้าอย่างเฉียงๆนะครับ ไปข้างหน้าแบบเฉียงๆนะฮะขึ้นไปข้างหน้าข้างบนนะครับจะสามารถทำท่า flip flap แบบนี้ได้ครับ สกิลต่อมา drag back สกิลนี้นะครับเป็นการดึงบอลกลับหลังนะครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้แย่งบอลไปได้นะครับดึงบอลกลับหลังแล้วก็ไขว้หลอกไปทีนึงนะฮะไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับสกิลนี้ก็ง่ายมากครับแตะไปที่ปุ่มวิ่งนะครับแล้วก็เลือกทิศทางซ้ายหรือขวาของตัวนักเตะนะครับ นักเตะที่สามารถทำแบบนี้ได้ก็มีคิมมิชนะครับเอเดนฮาซานะฮะที่หลักๆที่ผมได้เห็นนะครับลองดูกันนะครับแตะไปที่ทางขวาแล้วก็เลือกไปทิศทางซ้ายหรือขวาของตัวนักเตะครับ ฝึกจนชำนาญครับแล้วจะได้สกิลแบบนี้ฮะ Drag back dummy Drag back dummy ก็คล้ายๆ drag back นะครับแต่เป็นการหลอกในหลอกอีกทีหนึ่งฮะ เป็นการดึงบอลกลับมาแล้วก็เด้งไปข้างหน้าครับเพื่อหลอกให้คู่ต่อสู้หลงนะครับว่าเราจะหลอกไปทิศทางอื่นครับแต่ว่าเราต้องการจะไปข้างหน้าถูกต้องแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับดึงกลับหลังแล้วก็ไปข้างหน้าครับสกิลก็ง่ายๆนะครับแตะไปที่ทางขวาของหน้าจอแล้วก็เลื่อนลูกศรควบคุมไปข้างหน้าครับแค่นี้ก็จะได้ drag back dummy แบบเท่ๆแล้วนะครับนักเตะที่สามารถทำได้ก็มีคิมมิชนะครับแล้วก็พอลสโคนะฮะที่ผมได้ลองใช้นะฮะ สกิลต่อมาครับ Flip Flap Elastico Flip Flap Elastico นะครับเป็นสกิลที่นักเตะต้องมีสกิล Flip Flap อยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะนักเตะส่วนมากก็จะเป็นนักเตะบราซิลนะครับโรนัลดินโญ่ neymar คาฟู วิลเลียนนะครับส่วนมากจะเป็นนักเตะบราซิลที่สามารถทำ Flip Flap แบบนี้ได้นะฮะเป็นการโยกหลอกนั่นเองนะครับแต่ไปที่ทางขวาของหน้าจอแล้วก็เลือกทิศทางซ้ายหรือขวาแบบเฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงนะย้ำแบบเฉียงเฉียงนะครับจะสามารถทำ Flip Flap แบบนี้ได้ครับต้องทำแบบเฉียงเฉียงเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับ reverse flip flap reverse flip flap นะครับก็คล้ายๆกับ flip flap นะฮะแต่ว่าการที่เราจะทำให้สกิลนี้ติดได้ต้องเล็งไปในทิศทางเฉียงๆนะครับ ถ้าหากเรายืนประจันหน้ากับผู้รักษาประตูเราก็ต้องเลือกทิศทางซ้ายหรือขวาแบบเฉียงๆนะฮะอย่าทำแบบซ้ายหรือขวาตรงๆนะครับเพราะมันจะไม่ติดสกิลนี้อย่างแน่นอนครับ ถ้าหากใครทำจนชำนาญแล้วบอกได้เลยว่าแมตช์ออนไลน์มีมันแน่นอนครับ สกิลต่อมาครับ spin spin ก็คือการหมุนตัวนะฮะแบบนี้นะครับการกดสกิลนี้นะครับอยู่ที่จังหวะนะฮะ เราต้องกดทางขวาของหน้าจอแล้วก็หมุนทิศทางไปข้างหน้าครับและจะทำให้เกิดสกิลนี้ครับ spin สกิลต่อมาครับ three touch roulette three touch roulette นะครับเป็นสกิลที่วิ่งประจันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้ครับแล้วก็ดึงบอลหลบโดยใช้หลังบังนะฮะสกิลนี้นะครับกดทิศทางทางขวาครับแล้วก็ดึงกลับหลังแบบเฉียงๆนะครับย้ำนะครับว่าเฉียงๆนะฮะจะหลังทางซ้ายหรือหลังทางขวาก็ต้องแบบเฉียงๆครับจะทำให้เกิดสกิลนี้ได้นะฮะ สกิลต่อมาครับ ball roll chop ball roll chop เป็นสกิลที่เท่มากนะครับเป็นเหมือน double touch นะครับแล้วก็ตอกส้นเหมือน ronaldo นะครับผสมกันนะครับ การกดสกิลนี้นะครับแตะไปที่ทางขวาของหน้าจอครับแล้วก็หมุนปุ่มทิศทางนะครับซ้ายขวาเหมือนหมุนจอยอนาล็อกนะครับประมาณนี้เลยฮะ สกิลต่อมาครับ Dummy Fake Shot Dummy Fake Shot ก็กดง่ายมากๆนะครับกดยิงนะครับแล้วก็กดปุ่ม control ย้ำๆทางซ้ายนะครับหลอกเหมือนจะเตะนะครับแล้วก็ไม่เตะนะฮะเราสามารถควบคุมบอลหลังจากเราหลอกยิงได้นะครับเพราะงั้นเราจะสามารถหลอกคู่ต่อสู้ให้ไขว้เขวได้ครับ Draw and close นะครับ Draw and close นะครับคือการดึงบอลหลบคู่ต่อสู้แล้วก็แตะบอลไปข้างหน้าไปในทิศทางของเท้าข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ แตะไปที่ตำแหน่งทางขวาของหน้าจอแล้วก็เลื่อนปุ่มอนาล็อกไปข้างหน้าของผู้เล่นนั่นเองนะครับนักเตะที่ทำได้ก็จะมีพอลสโคครับคิมมิชนะฮะที่ผมได้ลองเล่นนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับว่านักเตะคนไหนสามารถทำท่านี้ได้บ้างนะครับ สกิลต่อมาครับ draw and open สกิลนี้นะครับคล้ายๆกับ draw and close นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น ดึงบอลกลับมาแล้วก็ไปในทิศทางที่เท้าข้างถนัดเราสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ นักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้แล้วก็ผมได้ลองใช้แล้วคือแฟรงกี้เดยองครับแต่ไปที่ตำแหน่งทางขวาของหน้าจอครับสำหรับคนที่เล่น Advanced นะฮะสำหรับใครที่เล่นปุ่มคลาสสิกนะครับกดไปที่ปุ่มวิ่งครับแล้วก็เลื่อนทิศทางไปที่เท้าข้างที่ถนัดนั่นเองนะครับเฉียงๆลงไปนะครับนักเตะจะสามารถทำท่านี้ได้ครับ draw and open สกิลต่อมาครับ quick body feint quick body feint นะครับก็คือการโยกหลอกนะฮะแบบโยกไปทางหนึ่งแล้วก็เลี้ยงหลบไปอีกทางหนึ่งฮะ นักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็มี 2 คนที่ผมได้ลองเล่นนะครับเอเดนฮาซาพอลสโคครับนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีสกิลการเลี้ยงระดับ 5 ดาวนะครับอย่างพอลสโคก็สามารถทำท่านี้ได้นั่นเองนะครับ สกิลต่อมาครับ Flip Flap อย่างที่บอกไปนะครับว่านักเตะบางคนจะแสดงสกิลออกมาแตกต่างกันครับซึ่ง Flip Flap แบบนี้นะครับนักเตะหลายๆคนสามารถทำได้ครับเอเดนฮาซานะฮะสามารถทำท่านี้ได้นะครับเป็นท่าที่ไม่ได้หวือหวาอย่าง neymar หรือว่าคาฟูทำนะครับพอสโคก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เป็น flip flap แบบโยกหลอกธรรมดานะครับแตกต่างจากโรนัลดินโญ่หรือ neymar ทำไว้นะฮะ แบบนี้นะครับ นักเตะระดับไม่ถึง 5 ดาวก็สามารถทำ flip flap แบบนี้ได้ครับ flip flap นี้นะครับสามารถกดไปที่ตำแหน่งทางขวาของหน้าจอแล้วก็เลื่อนเฉียงๆไปข้างบนหรือข้างล่างได้นะครับนักเตะจะสามารถทำ flip flap ได้อย่างง่ายดายครับ สกิลต่อมา Roulette Roulette เป็นสกิลที่นักเตะจะหมุนตัวไปข้างหน้าครับจะสามารถทำให้เราหมุนตัวผ่านกองหลังได้อย่างสบายเลยฮะ การกดก็ง่ายๆครับกดทางขวาแล้วก็เลื่อนปุ่มควบคุมไปข้างหน้าครับนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็จะมีริวัลโดนะครับแล้วก็รุดกุลิตนะครับที่ผมเคยเล่นนะฮะหากเพื่อนๆมีตัวไหนที่เคยทำท่านี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้นะครับ สกิลต่อมา Scissor Feint Scissor Feint เป็นสกิลที่นักฟุตบอลจะไขว้ขาหลอกแล้วก็โยกไปอีกทางหนึ่งนะครับนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็มีจาดอนซานโชนะครับที่ผมเคยลองเล่นนะแต่ไปที่ทางขวาของหน้าจอนะครับหรือว่าปุ่ม dash ปุ่มวิ่งนั่นเองนะครับและเลือกทิศทางไปทางซ้ายหรือทางขวานั่นเองนะครับแค่นี้ก็สามารถทำ Scissor Feint ได้แล้วครับ สกิลต่อมา Sombrero นักเตะที่จะสามารถทำสกิลนี้ได้ต้องมีสกิล Sombrero นะฮะแน่นอนครับต้องเริ่มจากการที่บอลกระโดดสูงขึ้นนะครับอยู่ในระดับอกนะฮะแล้วก็เลื่อนปุ่มทิศทางซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะและนักเตะจะกระดกบอลข้ามหัวของตัวเองครับ เป็นสกิลที่เท่มากๆนะครับอย่างนี้นะฮะ เพราะงั้นนะครับลองทำกันดูนะครับนักเตะที่สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับคือ neymar นะฮะ แล้วก็ ronaldo ครับ นอกนั้นถ้ามีตัวอื่นอีกด้วยก็สามารถคอมเมนต์บอกให้ผมได้ทราบนะครับ สกิลสุดท้ายครับราโบน่า ราโบน่าเป็นสกิลที่เท่มากๆนะครับคือการไขว้ขาหลอกนะฮะ กดง่ายๆครับเริ่มจากการกดปุ่มวิ่งทางขวาครับแล้วก็ซ้ายหรือขวาแบบเฉียงๆนะครับไม่ใช่ทางขวาสุดๆแล้วก็ไม่ใช่ข้างหน้าสุดๆครับเป็นตำแหน่งเฉียงๆนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้นะฮะจะทำให้เกิดสกิลนี้ครับราโบน่านะฮะ neymar นะครับสามารถทำสกิลนี้ได้แล้วก็ ronaldo ครับ เอาละครับหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะฮะสามารถทำให้เพื่อนๆเล่นสกิลได้อย่างมากมายก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับคลิปนี้ผมตั้งใจทำจริงๆนะครับเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับและคุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเปสอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ